ต้อนรับเข้าสู่สยามไฟท์สู่บัลลังก์โลกนะครับส่งเสริมการท่องเที่ยวและต้านภัยยาเสพติดเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้บริหารของ JF Boxing Stadium พัทยาสาย 3 พันตำรวจเอกสุขทัศน์ผู้พันม่วงครับท่านเป็นผู้บริหารอยู่ที่นี่แต่ว่าด้านที่นี้ลุ้นอยู่หน้า SD 28 ครับต้องประจำการครับบริการประชาชนอยู่ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไปบนสังเวียนเลือดครับป้องกันแชมเปี้ยนสหพันธ์มวยแห่งเอเชีย ABF นะครับรุ่นไลท์เวท 135 ปอนด์ครับกำหนดไว้ 10 ยกนะครับคู่นี้แก้วฟ้ากับนักมวยจากอินโดนีเซียครับดีครับ
วันนี้แก้วฟ้าเจอกับสไมล์บราวน์ นักมวยยุคนู่นเลย ยุคม่านฟ้านู่นนะ
ครับก็เคยปะทะกับประเวศมาแล้วครับประเวศอามีนสวังมุนะครับ น้องบีเกียรติยงยุทธนี่ผ่านมาหมดแล้วครับนี่เป็นครั้งที่6ของเขาครับเดินทางมาประเทศไทยครับเป็นนักชกจากกรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียครับ
ครับ ซ้ายนะครับเราขวาครับแก้วฟ้านั้นประเภทสวดทรงองค์เอวหน้าตานี่หล่อเหลาขั้นเทพครับ บนเวทีสุรชัยหานชินครับกรรมการผู้ชี้ขาด
ครับแก้วฟ้านี่ก็เป็นนักศึกษาปริญญาโทนะครับอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะครับมีรองศาสตราจารย์สุภัทราโกไสยกานนท์นะครับอธิการบดีครับให้การสนับสนุนแล้วก็รองศาสตราจารย์
ครับ
ดร.อำนาจเอี่ยมสำอางนะครับประธานสภาคณาจารย์และที่ปรึกษาชมรมกีฬาต่อสู้นะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ยุทธภูมิสุวรรณเวชครับนี่คือรายชื่อผู้ที่ให้โอกาสนะครับศึกษาต่อในระดับปริญญาโทครับ
ครับนี่เป็นเรื่องดีครับของนักมวยบนสังเวียนเลือดนะครับ ชกมวยไปด้วยส่งเสียตัวเองเรียนหนังสือไปด้วยครับแล้วยังได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชนครับเช่นเดียวกับมิสเตอร์จังเหวยนะครับมิสเตอร์หว่างกังอายงพุ่มพันม่วงครับแล้วก็ประธานบริหารสยามไฟท์คุณเอกพงษ์แก้วสุรินทร์บริษัทช้างเผือก2558จำกัดครับคุณอนันตกรเพศประเสริฐครับผู้บริหารของ JF Boxing Stadium รวมถึงท่านพันตำรวจโทสมชายเพศประเสริฐด้วยครับ รวมถึงคุณกนิกาอุ่นแท่นนะครับจากภูเก็ตท็อปทีมครับวันนี้ส่งซัดดำเกียรติยงยุทธ มาเป็นทีมช่วยบริหารของนางรงวัดโปรโมชั่นครับนอกจากนั้นยังมีอดีตแชมป์โลกครับยอดสนั่นสิทธิ์ยอดธงครับกลับมาอยู่ประเทศไทยแล้วครับวันนี้มาอยู่ในสนามแข่งขันแห่งนี้ด้วยครับให้กำลังใจกับน้องๆนะครับคุณสารชัย
อ้าวแก้วฟ้าน่าจะลอยนะ หน้าลอยไม่ได้ไซส์จะตกเลยนะครับ ประมาทไม่ได้แล้วกูสู้เนี่ย ต้องระวังด้วยนะครับ
มาเมืองไทยบ่อยครับสบายบราวน์ ก็ถือว่าเป็นนักชกที่ยืนหยัดอยู่บนสังเวียนได้นานครับ
กระแทกซ้ายไปครับ ชื่อว่ายกแรกนี่อาจเครื่องอาจจะไม่ติดนะทางด้านแก้วฟ้า ต้องระวังก่อนนะเพราะว่าหมูแบบดุหน้าลอยไม่ได้ โอ้โห
ดูหมัดหน้าหมัดหลังของแก้วฟ้านะครับ เป็นนักมวยอีกคนหนึ่งที่มีทักษะการกระแทกหมัดหน้าแล้วต่อยหมัดหลังได้สวยงามครับ มีลูกงัดลูกหงายนะครับ
เอาครับสมัยบาวโอ้ยเดินเข้าไปโดนล้วงลำตัวครับแม่
โอ้ย ต้องตัดลำตัวเยอะขาได้ตายนะ
สะดุ้งเหมือนกันครับแม่
ปลายยกแรกครับ
นี่ครับบรรยากาศ
แพ้น็อกยก3ให้อามิงหวังมุยกที่3นะครับในการชิงแชมป์ WBA เอเชียรุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวท ไปบนทีกันต่อครับยก2ครับ
ครับต้องขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนครับผู้แทนบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนครับผู้แทนบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัดผู้แทนบริษัทหมอเสงไทยแลนด์จำกัดครับแล้วก็ผู้แทนบริษัทจงเชอร์รับเบอร์ไทยแลนด์จำกัดครับ
ลุยกันต่อ โอ้โหยังบี้ติดตลอดนะครับทางด้านสมัยบราวน์นี่
ครับ
ร่างกายฟิตเหลือเกินอายุก็อานามก็39แล้วนะ แต่โอ้ยโดนดักแล้วครับทางด้านสมัยบราวน์
ผ่านสังเวียนนี่โชคโชนแล้วครับ ชกจากจาการ์ตาอินโดนีเซียครับ
ครับ ดูกระแทกหมัดหน้าของเจ้าแก้วฟ้าครับ ยังไม่รีบไม่เร่งนะครับ เป็นมวยที่หน้าตาหล่อเหลาขั้นเทพครับเด็กคนนี้ข้อสำคัญไม่ทิ้งการศึกษานะครับ ชกมวยไปด้วยเรียนหนังสือไปด้วย อนาคตไม่แน่ครับอาจจะเป็นนักบริหารเรื่องของการกีฬาครับ นี่ครับทั้งภาครัฐเอกชนต้องส่งเสริมครับนาทีนี้ลุยแล้วครับทางด้านของสมายบราวน์ไม่เล่นด้วยแล้วครับคุณดิฟ
นี่ครับชวนแรกตั้งแต่ต้นเกมเลยครับแต่ว่าแก้วฟ้านี่โชว์สายตาครับโชว์สายตาแล้วมีโต้ นี่ครับขวาตรงมวยคนละกายคนละทางต้องชิงออกครับ ออกก่อนนี่ได้เปรียบครับ แล้วก็เป็นสองแรงปะทะด้วยครับ สมัยบาวนี่พยายามเปิดเกมครับกระแทกขวา
ฟ้าโยกไป มาอุ้ย
แม่ซ้ายเมื่อสักครู่กระแทกแล้วขวากดเต็มๆครับเอาแล้วครับเริ่มจะเน้นแล้วครับแก้วฟ้า โอ้โหพอเน้นก็เป็นเรื่องครับเอาแล้วครับ
อ้าว
เริ่มจะเป๋เหมือนกันครับ <laughs> คุณสาชัย
มีเป๋มีแกว่งซะแล้วสมัยบราวน์
ไม่กลัวแล้วครับท้าแรกเลยครับสบายเบาโอ้ฮุกซ้ายแม่มาเป็นชุดครับแก้วฟ้านี่เป็นนักมวยสากลอาชีพที่ออกหมัดได้สวยงามครับเบสิกทักษะค่อนข้างดีมากเลยครับเพราะว่าเคยติดทีมชาติด้วยนะครับตัวเป็นทีมชาติชุดบีครับ แล้วเบสิกการออกหมัดแล้วก็สเต็ปเท้าสายตานี่ ก็อยู่ในระดับต้นๆของเมืองไทยแล้วครับ
ก็เป็นนักมวยที่กระแทกหมัดหน้าหมัดหลังได้สวยงามครับปรุงแต่งได้ดีครับดึงจังหวะ2ครับดูครับ นี่ครับ ซ้ายกับขวาใครหลุดใครหลวมคนนั้นจะโดนทันทีครับ ชิงกันออกนะครับ เต่าครับล้วงลำตัวงัด1 2 3มาเป็น4เม็ดเลยครับคุณสารชัย
โอ้โหนี่โชว์เลยครับตอนนี้ ตัดลำตัวเยอะๆครับขายแล้วจะตาย เดินหนีไม่ออกแล้วคันนี้ โดนเข้าไปเยอะๆ
โอ้ยนี่ครับโอ้ย
โอ้ยนี่ไง
แม่สมัยบาวพยายาม
อ้าว
จะขยับต่อยซ้ายแต่ว่าโดนบวกขวาครับนี่แหละครับ
โอ้สมัยบาวแกว่ง
ซ้ายอย่าห้อยแล้วครับพอห้อยแล้วโดนสวนแบบนี้ครับ
ฮะ
ครับจากอินโดนีเซียจะมาเข้าดาวที่ประเทศไทยครับวันนี้จะได้ดูพลุสวยๆหรือเปล่าที่พัทยา ทำท่าจะมึนงงเลยครับโดน 1-2 เข้าไปอีกหน้าตาแดงกล่ำแล้วนะครับ
โอ้โห ดักสวยมากกาฟ้า
เป็นมวยที่ชกจังหวะ2ได้ดีครับ
กลับมาดูภาพช้าชัดๆครับจาก SD 28 ดูจังหวะกระแทกหมัดหน้าหมัดหลังของแก้วฟ้าตอโบมาศครับ วัย 32 แล้วครับแต่ว่าสภาพร่างกายเนื้อตัวนี้ยังเฉียบอยู่เลยนะครับนี่ครับนักมวยรู้หน้าที่มีระเบียบวินัยครับดูแลตัวเองเป็นอย่างดีขอบคุณ JF Boxing นะครับพันตำรวจเอกสุขทัศน์พุ่มพันธ์ม่วงครับท่านเป็นผู้บริหารอยู่ที่นี่ขอบคุณท่านพันตำรวจโทสมชายเพชรประเสริฐครับคุณอนันตกรเพชรประเสริฐ ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์สโมสรปากช่องซิตี้นะครับ
ขอบคุณท็อปคิงครับผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์มวยมาตรฐานทุกชนิดครับน้ำดื่มตรารีเจนซี่มหาชัยวิลล่าครับโดยคุณฤทธิ์สิงห์วังชาครับ
ชมกันต่อครับยก3โอ้โหน่าจะลอยครับน่าจะลอย แม่แก้วฟ้าบางทีบางจังหวะนี่หน้าลอยไป สายอย่าห้อยด้วยนะครับ
สมัยบาวนี่ก็
แม่เนี่ยดูสายตกมาหน่อยหนึ่งต้องระวังครับสมัยบาเขา เน้นขวามาเอา น่ากลัวช่วงต้นยกอ่ะ นะฮะ
ก็อย่าพลาดนะครับเพราะว่าเขากะจะสวนด้วยซ้ายอยู่แล้วครับสไมล์บราวน์
สมัยบาวนี่สมัยพีคๆนะครับย้อนกลับไปประมาณ 7-8 ปีที่แล้วนี่เป็นนักมวยที่มีพลังหมัดหนักใช้ได้เลยนะครับ
ครับ
เป็นด่านหินของนักชกไทยแล้วครับ
โอ้โห
อุ้ย
ซ้ายตบเข้าไปเต็มๆนะครับแม่ ลักษณะหมัดคลอสนะครับเคาะข้างๆเต็มกระโดงคางเหมือนกันยังทนได้ครับทางด้านของสไมล์บราวน์27 แพ้ 4 น็อกเสีย17นะครับทางด้านของแก้วฟ้าวัย32แล้ว แม่ยังเฉียบอยู่ครับสายตาจังหวะฝีมือเอาครับขณะที่สมายบาวจากอินโดนีเซียขอทีเดียวหนักๆครับคุณสัญชัยซ้ายจะโดนหรือไม่โดน
แม่ซ้ายของสมัยบราวน์ก็
ครับ
เราต้องระวังครับอย่าห้อยน่าจะลอยนะครับก็ระวังเอาเลยครับแต่เรามีอัปคัตมา
โอ้โห แม่
สมัยบราวน์จะทนไม่ได้ว่าอัปคัตนี่แหละ
นี่แหละครับต้องปรุงแต่งอย่างนี้ครับเด็กจาก101นะครับ หมัดหน้าหมัดหลังต้องเฉียบแบบนี้ครับน้องๆดูนะครับทักษะการออกหมัดของแก้วฟ้าค่อนข้างจะเนียนตาเป็นธรรมชาติครับ
ก็ดีกรีระดับเป็นโค้ชของมหาวิทยาลัยนะฮะ
ครับ เกิดที่ร้อยเอ็ดแต่ว่าไปโตที่นครสวรรค์แล้วครับแก้วฟ้านะครับเน้นหมัดขวาครับอัปคัต
อุ้ย สวยมากสวยมาก
ขวา
นี่อยู่กับ
อัปคัตสวยเหลือเกิน
ลูกศิษย์ของดรไลแมนบุญถมนะครับ
ครับ
อดีตนักชกเหรียญทองเอเชียนเกมที่ปักกิ่งด้วยนะครับไลแมนบุญถมเคยสร้างแก้วฟ้ามา
เอาละครับปักหลักแรกแล้วครับ องค์ในมาดูครับงัดขวาสมัยบาวไม่สนครับพยายามชนเข้าไป มุดหัวเข้าไปครับแม่ระวังศีรษะกระแทกครับเพราะว่ามวยคนละกาดคนละทางนี่โอกาสที่ศีรษะชนกันนี่มีสูงครับ
โอ้วันนี้ต่อยน่ารักจริงๆนะทางด้าน แก้วฟ้านะครับ
แม่ไกลๆแล้วครับพัวนัวพัวพันงัดขึ้นทีนึงครับโอ้โหทนใช้ได้ครับสมาย แก้วฟ้าเคยเป็นอดีตแชมป์
โอ้โห
ABCO รุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวทด้วยนะครับครับลูกงัดลูกกระแทก มันมากครับโอ้ยแลกกันสนุกครับคู่นี้คุณสัญชัย
ผ่านการเป็นแชมป์มาเยอะมากแก้วฟ้าเนี่ยทั้ง ABCO ABC Asia แล้วก็ พาบ้าหรือว่าจะเป็น เรียกว่าแชมป์ออลเอเชียนะครับที่ไปชกที่หางโจวประเทศจีนด้วย
หน้าตาก็แดงกล่ำเหมือนกันครับทางด้านแก้วฟ้าโดนไปเหมือนกันนะครับโพรงจมูกมีเลือดซึมๆมาหรือเปล่าครับ ยังไม่เร่งนะครับแก้วฟ้าสะสมความเจ็บปวดให้สมายบราวไปเรื่อยๆเอาครับขวากระแทกอีกแล้วคุณดิฟ
ครับสมายบราวน์เองก็พยายามเดินเบียดเข้าไปแล้วครับยืนใกล้ๆเอาแม่ทำท่าไม่ดีครับดูครับ
โอ้ยเมาเมาเมา
เลือกเลยครับ แก้วฟ้าเอาแล้วขวาตรง สมัยบราว
โอ้ย
ต้องกอดครับ
ไม่บาวโดนสะสมเยอะแล้วนะฮะ
กลายเป็นคู่ที่สนุกเลยคุณพงศธรจำเนียนโสดนะครับ รวมถึงบริษัท SIAM FIGHT คุณเอกพงษ์แก้วสุรินทร์บริษัทช้างเผือก2558ครับคุณอนันตกรเพศประเสริฐผู้บริหาร JF Boxing Stadium ครับมิสเตอร์จังเวยมิสเตอร์กะหว่างกังนะครับแล้วก็อายงยิมนะครับในทีมของท่านพันตำรวจเอกสุขทัศน์ผู้พันม่วงครับ
มาตามต่อครับยกที่4ครับแม่ยกที่3ยกที่แล้วนี่ สมัยบาวนี่โดนเข้าไปเยอะครับแล้วก็ออกอาการเมาครับช่วงท้ายยก
จริงๆแก้วฟ้านี่ออกหมัดได้สวยงามถ้าถ่ายรูปมานี่ตรงถูกหลักทุกอย่างนะการออกหมัดของเขาเนี่ย
ครับ
ดูนะฮะหมัดอัปเปอร์คัตเนี่ยเพราะสวยงามมาก
ก็ อย่างว่าคุณสารชัยครับเติบโตมาจากโรงเรียนกีฬานครสวรรค์นะครับเด็กคนนี้
อ้าวอ้าวอ้าว
ลูกศิษย์ของดร.ไลแมนครับเอาครับ
มาแล้วครับชุดนี้มาจะไปเกมโอ้ย
ไล่แล้วครับโอ้ ยไม่ไหวครับ
ไปเลยครับ
แม่
เร่งชุดเดียวไปเลยครับสมัยบราวน์
ไม่ไหวแล้วฮะสมัยบาวสภาพ
สุรชัยหานชินนับ